ด้วยกายาขั้นสูงสุดที่แท้จริงควบคู่ไปกับความสามารถแห่งการนิพพานและทักษะการปรุงโอสถระดับศักดิ์สิทธิ์บาดแผลของข้าจึงหายเร็วกว่าเดิม ตอนนี้ข้าพร้อมสำหรับทันสวรรค์ระดับที่ 9 แล้ว ย่า แม้แต่ตราประทับมังกรกลืนก็ไม่สามารถต้านทานเอาไว้งั้นเหรอเนี่ย พลังของทันสวรรค์ระดับที่ 9 นั้นช่างน่าเกรงขามซะจริงๆ
มังกรทันสวรรค์นี่เกิดจากการควบแน่นของทันสวรรค์และสายฟ้าต่างๆ นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของสวรรค์จากการเปิดทวารทั้ง8
แม้ข้าต้องตายที่นี่ แต่ข้าก็ไม่มีวันที่จะยอมแพ้หรอกนะ จะสำเร็จหรือล้มเหลวก็ขึ้นอยู่กับครั้งนี้แล้ว
ให้ตายเถอะมังกรทมิฬตัวนี้ไม่สามารถสู้กับมังกรร้ายจากทันสวรรค์ตัวนั้นได้เลย หากเป็นเช่นนี้ต่อไปแล้วก็ท่านอาจารย์ต้องตายแน่ๆหากข้าลงมือช่วยเขาแล้วก็เขาจะสามารถรอดพ้นไปจากทันสวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ไปได้อย่างแน่นอน แต่ว่าหลังจากนั้นการลงทันจากทันสวรรค์ที่แท้จริงที่หนักหน่วงกว่านี้ก็จะตามมาอีก และเมื่อถึงตอนนั้นข้าเองอาจจะต้องตายไปด้วย
หลายคนคงคอยเฝ้าดูว่าแต่ศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้นั้นจะเป็นตัวดีหรือตัวร้าย และแล้ววันนี้นั้นเขาก็จะพิสูจน์ตัวเองให้กับทุกคนได้เห็น
เฮ้อยังไงข้าก็จะไม่ยอมให้อาจารย์ของข้าตายไปต่อหน้าต่อตาของข้าหรอกนะ จี๊ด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 เอ๊ะ เจ้าตัวเล็ก เจ้าหยุดข้าไว้ทำไม เจ้าคิดว่าเขาจะสามารถรอดพ้นไปจากทันสวรรค์นี้ได้อย่างนั้นเหรอ
ดี แข็งแกร่งใช้ได้เลยนี่
เด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่กัน ข้าไม่เข้าใจสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เลยสักนิด
สำเร็จ ลุยต่อเลย
ข้าเข้าใจแล้ว เขาใช้การทำร้ายตัวเองเพื่อลดพลังงานของมังกรแห่งการทำลายล้างลง ความเร็วและความแข็งแกร่งของมันก็จะลดลงไป เขาก็จะสามารถรอดพ้นจากทันสวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ไปได้ แต่ว่าพลังของท่านมีจำกัดนะท่านอาจารย์ ข้าภาวนาให้ท่านโชคดีแล้วกัน มีเพียงโชคเท่านั้นที่ช่วยท่านได้ นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ